สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พี่อู้ใส่ถุงมือเตรียมตัวมาอย่างดี เพราะว่าจะมาลื้อกระถางให้ดูค่ะนะคะ วันนี้พี่อู้จะมาเปลี่ยนกระถางต้นนี้ พี่อู้เอามาให้ชมใกล้ๆ อันนี้คือหน้าวัว luxurians นะคะ luxurians เป็นหน้าวัวพันธุ์แท้ตัวหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าใบมันจะเป็นแบบว่าขรุขระใบมันจะขรุขระแบบนี้นะ จะเห็นว่าใบมันไม่ค่อยเงางามเลยนะคะ พี่อูรู้สึกถึงความขาดปุ๋ยของมันละ เนื่องจากมันปีอายุของดินชุดนี้เป็นปีแล้ว นอกจากนั้นไม่ธรรมดา เห็น เพื่อนๆเห็นนี่ไหมคะ เห็นฝักมันไหม มันเป็นไม้ที่ติดฝักง่ายนะคะ แล้วพี่อูก็ผสมเกสรทุกฝักเลย <laughs> พอมันผสมเกสรและประกอบกับว่า luxurians เนี่ยนะคะ เป็นหน้าวัวใบที่ถือฝักนานที่สุดที่พี่อูทำมา ก็คือ สิบเอ็ด เดือนค่ะ ฝักของมันเนี่ยนะคะ จากผสมแล้วนะคะ จนกว่าจะสุกเก็บได้แบบวันนี้ นี่ อันนี้เดี๋ยวพี่อูจะให้ดูใกล้ๆนะคะ กว่าจะสุกและเก็บได้เนี่ย สิบเอ็ด เดือน เพราะฉะนั้นมันต้องใช้พลังงานเยอะมากนะคะ ในการที่จะแบบว่าทำให้ฝักติดเมล็ด แล้วแถมใบมันก็แบบไม่ได้แบบว่าเกิดใบบ่อยนะคะ มันก็เลยอาหารเนี่ยมันก็เลยไม่พอนะคะ นี่พี่อูจะให้ดูใกล้ๆว่าฝักของหน้าวัว luxurians เป็นแบบไหนนี่นะคะ อันนี้คือเริ่มจะสุกแล้วนะคะ เห็นเม็ดเป็นสีดำๆไหมคะ มันจะจริงไม่ใช่สีดำนะคะ มันเป็นสีแบบม่วงเข้มแบบเชอร์รี่อะค่ะ เนี่ยนะคะ มันก็เริ่มสุกแล้ว พอมันเริ่มสุกมันก็จะดันตัวเอง เห็นไหมคะ ดันตัวเองขึ้นมา อันนี้คือยังไม่สุก ตรงนี้นะคะ คือยังไม่สุก เห็นไหมคะ มันก็จะเป็น มันจะแบบว่าเป็นดำๆ ม่วงๆ อยู่ในฝักอยู่ แต่พอเริ่มสุกแล้ว มันจะดันตัวเองนูนขึ้นมาแบบนี้ค่ะเนี่ยนะคะ เป็นระยะที่เราเก็บไปเพาะได้แล้วนะคะ อันนี้พี่อุ๊ผสมกับอะไรเดี๋ยวอ่านดูหน่อยนะคะ อันนี้พี่อุ๊ผสม luxurians ผสมกับ Forget the Eye ค่ะ อันนี้นะคะ ไว้อีกหน่อยก็จะมีลูกผสม luxurians กับ Forget the Eye นะคะ คือฝักนี้นะคะ ส่วนฝักนี้ที่ยังไม่สุกแต่ใกล้สุกแล้ว พี่อุ๊ก็ผสมกับ Crystallinum นี่นะคะเนี่ยค่ะ ตัวนี้ยังเกสรตัวเมียยังไม่บาน อันนี้นะคะยังไม่บาน เนี่ยค่ะ ยังยังยังไม่มีน้ำเยิ้มออกมา แปลว่ายังไม่บานนะคะ นี่ เดี๋ยววันนี้พี่อุ๊ก็จะมาเปลี่ยนกระถางก่อน เพราะว่า กลัวว่ามันจะเดี๋ยวพี่อูเนี่ยเดี๋ยววันสองวันเนี่ยพี่อูก็จะตัดอันนี้ออกละก็คือจะตัดไปเพาะละ พี่อูก็ได้โอกาสที่จะเปลี่ยนกระถาง ให้ luxurians ต้นนี้นะคะเดี๋ยวเรามาคว่ำกระถางดูรากกันนะคะ เนี่ยค่ะใบมันออกเหลืองๆแล้วคือใบขาดปุ๋ยอะอาการนี้คือใบขาดปุ๋ยนะคะไม่ได้เป็นโรคนะคะ เนี่ยค่ะ ก่อนที่จะคว่ำกระถางนะคะเดี๋ยวพี่อูจะมาเก็บเมล็ดก่อนนะคะที่มันนูนๆออกมาเนี่ยนะคะ คือเก็บ ก่อนที่ว่าพี่อูคว่ำแล้วเดี๋ยวพี่อูกลัวเม็ดมันจะตกหล่นสูญหายไปนะคะเสียดาย เดี๋ยวพี่อูเก็บเสร็จแล้วพี่อูก็จะเอาให้ดูใกล้ๆว่ามันจะหน้าตายังไงนะคะ มันจะหลุดออกง่ายๆค่ะถ้าเกิดมันสุดมันสุกแล้วนะคะ คล้ายๆ คล้ายๆเราเด็ดเมล็ดข้าวโพดอ่าอันนี้ก็ยังไม่สุกเดี๋ยวรออีกประมาณสองวัน นี่ นี่ค่ะ นี่ เมล็ดมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะข้างในก็จะเป็นเมล็ดแข็งๆต้องบี้ออกก่อนแล้วก็ไปเพาะนะคะแต่วันนี้เรายังไม่เพาะนะคะเดี๋ยววันนี้พี่อูจะเปลี่ยนกระถางให้ดูเดี๋ยวอันนี้เราเก็บไว้ก่อนนะคะ มาลื้อกระถางดูกันเลยนะคะ ตื่นเต้นทุกครั้งโอ้ นี่ค่ะให้ดูละให้ดูรากใกล้ๆนะคะ คือรากดีมากเลยนะคะแต่ว่ามันมันไม่พอละมันไม่พอจริงๆพี่อูดูใบพี่อูก็ดูออก นะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ขยายขนาดกระถางกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวพี่อูจะไปที่เรื่องดินนะคะ นี่เรื่องดิน สูตรของ สูตรของหน้าวัวใบนะคะที่พี่อูแนะนำลูกค้าคือดิน TGS สองส่วนนี่นะคะคือดิน TGS นะคะตักมาสองส่วนคำว่าสองส่วนของ บางทีบางคนสงสัยว่าคืออะไรสมมุติว่าเราใช้ภาชนะนี้ในการตักนะคะสองส่วนก็คือสองตัก แล้วก็เอาภาชนะอันนี้นั่นแหละค่ะตักทุกอย่างทุกตัวอื่นๆนะคะพี่อูจะให้ใช้เป็นดิน TGS นะสองส่วนนะคะแล้วก็หินภูเขาไฟ นะคะหินภูเขาไฟ หนึ่งส่วนนะคะ อันนี้คือหินภูเขาไฟพี่อูใช้เป็นเนื้อสีขาวนะคะ แล้วก็เลกาบอลก็หนึ่งส่วนตักมาหนึ่งส่วนนะคะ เนี่ยค่ะ เท่านี้เอง แล้วก็เปลือกสน เปลือกสนก็หนึ่งส่วน เดี๋ยวพี่อูตักให้ดูนะคะ นี่ก็คือหนึ่งส่วนนะคะ ก็ใส่ลงไป เนี่ยคือหนึ่งส่วน เติมหน่อยก็ได้ค่ะ อืม หนึ่งส่วนนะคะ เปลือกสนพี่อูใช้อันใหญ่เลย เพราะว่าวันนี้กะจะใช้กระถางนี่นะคะ กระถาง Baggy Cat นะคะ เบาๆ สีดำ รูระบายดีมากนะคะ กะใช้ตัวนี้ นะคะ ก็ส่วนผสมก็มีดิน TGS สองส่วน หินภูเขาไฟหนึ่งส่วน เลกาบอลหนึ่งส่วน เปลือกสนหนึ่งส่วน แล้วก็ยังไม่หมดค่ะ เราจะใส่ตัวดินไปด้วยนะคะ ดินที่ว่านี้พี่อูไม่ได้ใช้ดินทั่วไป พี่อูใช้เป็นดินอาคาดามะคานุมาเนี่ยหนึ่งส่วนนะคะ รวมกันสองชนิดนะคะ รวมกันเป็นหนึ่งส่วน แต่วันนี้พี่อูก็ไม่ได้ใช้อันนี้พี่อูจะใช้ตัวนั้นเลย นะคะ อันที่อยู่ในกล้องคือดินแซซูมา ดินแซซูมาก็จะเป็นการรวมสี่อย่างเอาไว้ในตัวเองนะคะ ก็จะมีทั้งดินอะคาดามะ ดินคานุมา มีทรายนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นหินภูเขาไฟอยู่ในตัวแซซูมาเลย ซึ่งมันจะราคาแพงกว่าตัวคานุมาและอาคาดามะนะคะ ถ้าใครมีคานุมาและอาคาดามะก็ใช้นะคะ สองอันรวมกันเป็นหนึ่งส่วน แต่ถ้าใครไม่มีสมมุติอยากจะซื้อใหม่ก็ลองซื้ออันนี้ไปใช้ได้นะคะ เป็นดินแซซูมานะคะ ลองดูได้นะคะ พี่อูก็ตักมาใช้หนึ่งส่วนค่ะ นี่นะคะ ดินแซซูมาหนึ่งส่วนนะคะ จากนั้นพี่อูก็ผสมแมคคัมค่ะ กระถางแค่นี้มันใหญ่ใช่ไหมคะ พี่อูก็จะใส่ไปประมาณสองช้อนชานะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากัน ใครที่ ได้ลองซื้อตัวทางซ่านสโตนใช้ได้ดีมากๆในหน้าวัวนะคะ ใช้ได้ดีมากๆเลยเนี่ย พี่อูตอนนี้ตอนนี้ทำเป็นแพ็คนี้ค่ะ เป็นแพ็คห้ากิโลนะคะ ให้แบบว่าลูกค้าไม่สับสนนะคะ จะมีสามเบอร์ เอ็กซ์ เอส S แล้วก็ M นะคะ สามเบอร์ทางซ่านสโตนนะคะ เดี๋ยวลองใส่ลงไปด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่อูแกะให้ดู อันนี้พี่อูนี่คือคือไซส์ M นะคะ นี่คือไซส์ M เราเติมลงไปได้นะคะ คือถ้าใครไม่มีหินภูเขาไฟใช้เป็นตัวทางสั้นก็ได้ นี่นะคะ หรือว่าแทนเลกาบอลก็ได้นะคะ ใส่ลงไป เวลามันอยู่ในดิน เวลามันมีสีส้มๆ พี่อูว่ามันสวยดีนะคะ เดี๋ยวพี่อูจะเอาไปให้ดูใกล้ๆ ตัวอย่างดินพี่อู นี่ค่ะ ไม่ นี่ค่ะ มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ ดินที่หน้าวัวชอบนะคะ มันจะมีความเป็นหินหิน ต้องต้องต้องเรียกว่าวัสดุปลูกที่หน้าวัวชอบนะคะ มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นดิน มันเป็นวัสดุปลูกที่เอามา mix กัน แล้วก็ออกมาเป็นสภาพนี้นะคะ เนี่ยค่ะ รากหน้าวัวจะชอบมากนะคะ แล้วก็สามารถบางคนแบบว่าสามารถที่จะเติมตัวนี่ก็ได้ เออ นี่นะคะ ตัวมูลไส้เดือนนะคะ หน้าวัวก็ชอบมากนะคะ เป็นมูลไส้เดือนพี่อู้ขายตอนนี้ของเป็นตราล่มเย็นนะคะ ส่วนล่มเย็น นี่ค่ะ มันจะเป็นเนื้อนี้ นี่ มันจะมันจะมีแบบว่าพี่อู้ว่ามันเป็นเขาคงเลี้ยงไส้เดือนกับมูลวัวนะคะ มูลวัวมันก็จะทำให้มูลวัวเนี่ยเย็นนะคะ เย็น เนี่ยค่ะ เราจะไปใช้มูลวัวที่มันที่มันเป็นแห้งๆเก่าๆ อันนั้นยังไม่หมักนะคะ อันนี้คือเราฝากไส้เดือนหมักไว้นะคะ ใส่ไปสักหน่อย ใส่ไปสักสามกรัม เดี๋ยวตัวเครื่องปลูกต่างๆ ต้นที่พี่อูไม่สามารถจะเปลี่ยนวัสดุปลูกได้เนี่ย พี่อูก็จะไล่เอาตัวมูลไส้เดือนค่ะไปใส่เติมนะคะ มันก็จะเป็นการเติมอินทรีย์วัตถุ แล้วก็เป็นการเติมจุลินทรีย์นะคะ ให้กับต้นไม้นะคะ ซึ่งเราอาจจะเติมอย่างน้อยๆเลยนะคะ สักปีละครั้งนะคะ น้อยๆเลย สักอ่าหกเดือนสักทีนึงอย่างเงี้ย สมมุติเราเดินไปในสวนเราถือถุงไป ถือถุงไปแล้วก็หยิบใส่ สมมติกระถางแค่นี้แล้วก็หยิบใส่ประมาณกำมือนึงอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้แบบมีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เนี่ยลงไปที่วัสดุปลูกเราแล้วนะคะ มันก็ทำให้ดินเนี่ยมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ ไม่เป็นดินที่ตายนะคะ แล้วพอมีจุลินทรีย์นะคะ มันก็ช่วยในการย่อยธาตุอาหารต่างๆ ที่ดินบล็อกไว้หรืออะไรเนี่ย ให้ต้นไม้ได้ดูดซึมง่ายขึ้นนะคะ อันนี้พี่อูก็เสร็จละในการที่ผสมดินเตรียมปลูกนะคะ เดี๋ยวพี่อูจะมาปลูกกันเลยนะคะ วันนี้พี่อูจะใช้กระถางอันนี้นะคะ อย่างอื่นเลยนะคะ เราต้องลองก้นนะคะ ลองก้นกระถางนะคะ พี่อูวันนี้วันนี้พี่อูใช้เป็นตัวนี้ค่ะ Giant Perlite นะคะ นี่ค่ะ มันจะเบามาก Giant Perlite นะคะ คือหน้าวัวเนี่ยมันเป็นไม้รากอากาศนะคะ Giant Perlite นี่เป็นของของชอบของรากหน้าวัวค่ะ เพราะว่ามันอุดมไปด้วยอากาศ แล้วมันจะทำให้ดินดินมีอากาศอยู่ตลอดนะคะ จากนั้นก็เวลาเราใส่วัสดุปลูกลงไปนะคะ ก็ใส่หยาบๆ พยายามเลือกหยาบๆลงไปข้างล่างก่อนนะคะ นะคะ จากนั้นนะคะก้นกระถางนะคะพี่อูใส่โปรมิก ลงไปสักสามเม็ดนะคะสอง สามเนี่ยใส่ลงไปนะคะโปรมิกนะคะ หน้าวัวชอบมากมันเป็นปุ๋ยละลายชาที่ไม่มีกากนะคะใส่แล้วพี่อูมีความรู้สึกว่าหน้าวัวใบมันชุ่มฉ่ำมากแล้วเดี๋ยวเวลาหลังจากเปลี่ยนดินต้นนี้ไปแล้วแล้วใบมันแตกใหม่เดี๋ยวพี่อูจะมาอัปเดตให้ใบใหม่ที่มันแตกมานะคะมันได้ปุ๋ยได้ดินใหม่เนี่ยนะคะใบมันจะงามเงาสวยมากเลยนะคะ
เวลาดู
แต่เดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยนกระถางกันก่อนนะคะ นี่นะคะ พี่อูก็ เอาวางลงไปละ ความสูงโอเคประมาณนี้นะคะ จริงๆสูงไปนิดนึงแต่ได้ไม่เป็นไรนะคะก็เดี๋ยวเติมดินลงไป ดินที่ผสมนี้ใกล้เคียงความเป็นจริงมากเลยค่ะ ปริมาณ อืม นะคะ ไอ้ไม้ค้ำนี่ถ้าตอนตอนนี้พี่พี่อูมีตัวใหม่นะคะ ไม้ค้ำตอนนี้จะเป็นใช้ไม้ค้ำบอนสีก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้ไม้ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวพี่อูเอาให้ดู อืม นี่ มันด้านหนึ่งมันจะเป็นแหลมๆนะคะเอาไว้ปักลงดินนะคะด้านบนตรงนี้นะคะมันจะเป็นก้ามันจะเป็นคล้องเอาไว้ใส่ก้านนะคะมันก็ช่วยได้นะคะไม่ให้ใบมันตกนะคะ อืม กางช่วยมันนิดนึงนะคะอีตรงที่มันโค้งๆนะคะเพราะว่าก้านหน้าวัวมันโต อืม อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง นี่นะคะ อืม เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพี่อูไปยกให้ดูใกล้ๆ สวยงามใช่แหละ <laughs> ดูดีใช่แหละนะคะ <laughs> นี่ค่ะ เป็นการค้ำไม่เกะกะนะคะ ไม่เลยไม่เลยพ้นใบมา ตัวแท่งค้ำยังเลยพ้นใบนะคะ อันนี้เห่อของใหม่นะคะ ใบก็จะไม่ตกนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วการเปลี่ยนดิน luxurians นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็อยู่ได้อีกเป็นปี ได้เป็นปีเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวพอมันแตกใบใหม่มานะคะ มันก็จะแบบสวยงามนะคะ เดี๋ยวพี่อูจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการเปลี่ยน ดินเปลี่ยนกระถางหน้าวัว สังเกตไหมคะว่าพี่อูไม่ค่อยไปยุ่งอะไรกับดินเก่า เพราะว่าโครงสร้างดินมันดีอยู่แล้วนะคะ โครงสร้างดินมันดีอยู่มันไม่ได้เสียอะไร พี่อูมีความรู้สึกว่าเราขยายขนาดกระถางนะคะ แต่พี่อูดูอย่างนี้ด้วยนะคะ พี่อูสังเกตดูราก ถ้าเกิดว่ารากของหน้าวัวเนี่ยมันมีสีเหลืองหรือมันเป็นอะไรเนี่ย คือดินอันนั้นอะแปลว่ามันมันไม่มันมันไม่ไหวแล้ว มันอาจจะแบบเสื่อม มันอาจจะมีการติดเชื้อหรืออะไรนะคะ ดูราก แต่ต้นเนี้ยเมื่อกี้จำได้ใช่ไหมคะ รากมันขาวแบบนั้นอะแล้วอยู่ดีๆเราจะไปรื้อแล้วทำให้รากมันกระทบกระเทือนอะพี่อูทำไม่ลงอะคือดูก็รู้ว่าดินมันยังโอเคอยู่ พี่อูแค่เปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็เติมดินใหม่เข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ เท่านี้ก็ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการเปลี่ยนกระถางหน้าวัวแบบพี่อูนะคะ ไม่ได้ยากอะไรนะคะ แล้วก็เลี้ยงหน้าวัวได้ข้ามปี แล้วก็ ติดฝักสองฝักในเวลาเดียวกันนะคะ แล้วก็ออกดอกใหม่ ก็แปลว่า ดินที่ใช้เนี่ยนะคะ มันสมบูรณ์เพียงพอที่จะแบบว่าเลี้ยงเจ้าพวกนี้อยู่ได้นะคะ แต่ทีนี้ด้วยความที่กระถางมันเล็กละ อาหารมันน้อย เราก็ต้องเติมเข้าไปให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ เรียบร้อย วันนี้นะคะ ลากันไปก่อนเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ